สวัสดีครับวันนี้เจอกับแจ๊ส GE นะครับผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ปี 08 ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับเงินสดลดได้ฝาคาร์บอนนะครับผม ฮะ ไฟหน้าใสนะครับ กันชนหน้า SV นะครับผม MC แล้วด้วย ล้อ RE นะครับ ชอบบอกได้สีจะเป็นตามผมว่าเหมือนในคลิปนะเพราะผมพยายามเทียบจากคลิปดูแล้วว่าพยายามทำให้สีมันให้มันเหมือนกับรถตัวจริงผมดูแล้วในคลิปเนี่ย นะครับผ่านกล้องผมเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเลยนะครับเหมือนมาก กันชนหลังเป็น SV แล้วนะครับ เพิ่มเติมยังไงบอกได้นะครับผม ภายในสะอาดครับมีเบาะมาให้ด้วยครับผม Recaro นะครับ ท่อ นะครับผม ยุ่นๆหน่อยเนาะดูกันเอาชอบไม่ชอบบอกได้นะครับ ใหม่มากสีเนี่ย 100% เลยประกบมากับทรงซิ่งๆหน่อยการใช้งานผมว่าโอเคนะ นี่ ดูกันได้เพชรแดงพวงมาลัย นะครับผมไมล์100,000เดียวเท่านั้น Defi ZD มีครบมีจอมาให้ด้วย มี Defi ZD จอมีครบหมด เบาะโคตรสวยเลยนะนั่งสบายด้วย บิวว่าบิวก็ตัวใหญ่อยู่นะบิวนั่งแล้วบิวว่ามันนั่งสบายดีเดี๋ยวการขับขี่เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันไปครับ การขับขี่เนี่ยผมว่าเครื่องใช้ได้นะครับเครื่องดีปกติแอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับเพียงแค่ว่ารถเนี่ย จะเป็นรถที่โหลดนะครับผมทรงเตี้ยหน่อยดังนั้นการที่กระเด้งกระเด้งแบบนี้นะครับถือว่าคันนี้ปกติและดีและอยู่ใน สภาพที่ดีนะครับเพราะว่าทรงถ้ารถมันเตี้ยเนี่ยมันจะกระด้างกว่านี้เยอะเลยนะครับอันนี้คือผมดูแล้วก็รับได้นะครับก็คือแลกกันไปถ้าต้องการจะนุ่มจะเอาขึ้นบอกได้นะครับฟรี ฟรีเลยผมยกให้ฟรีประกันเครื่องเกียร์มีให้ครับนะครับการันตีจากร้านผมนี่แหละเพิ่มเติมยังไงเราคุยกันได้นะครับที่เหลือก็ใช้งานก็หมั่นดูแลรถนะครับเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ว่าถ่ายไปนานหรือยังน้ำหม้อน้ำถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับผมแต่ผมจะเปลี่ยนไปให้ของเหลวครับชุดแรกผมเปลี่ยนให้ครบหมดเลย ลองดูเอานะครับชอบยังไงทักมาหามาได้ 0948964226 นะครับรถซิ่งบางคุ นะครับของดีของ Honda อยู่ที่นี่เลย เป็นรถมือสองดันทุกเคสนะครับส่วนใหญ่ดันจบหมดเลยแน่นอนครับผมขอบคุณครับ ถึงเต้นผมแล้วเดี๋ยวดูกัน รอหลายคัน มีให้เลือกหลายคัน เบอร์แรกเบอร์บิวนะครับ 0948964226 โทรมาได้เบอร์ผมเองนะครับ มีหลายลำเลยครับผม Honda ฟรี Honda อะไรมีหมดมีทุกอย่าง F ดง FD สีดงสีแดงมีหมด ครับ FK มีด้วย1คัน โอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ